ประกาศประกาศหนังสือในตำนานของกัปตันจะกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไป 20 กว่าปีใครรู้ตัวว่าตัวเองเป็นช่างกล้องฝีมือดีฉลาดและมีความกล้าหาญรับสมัครงานที่นี่เลยครับ
แผนการสร้างพิพิธภัณฑ์บนโลกที่ยอดเยี่ยมที่สุด ว้าวดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะมาอยู่ที่เกาะไหนเกาะหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Jurassic Go นั่นเองวู้ฮู้ นี่เรามีโปเกมอนโกมาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายภาพไดโนเสาร์กันค่ะซึ่งตะลุงแก่คนนี้นะคะเขารับสมัครงานและแป้งเนี่ยก็มีคุณสมบัติเพียบพร้อมมากๆเลยค่ะ
สวัสดีนะเด็กใหม่นายพร้อมที่จะเริ่มงานกับฉันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะลุง
ที่แรกที่เราจะไปผจญภัยกันนั้นก็คือหนองน้ำนั่นเองที่นี่เนี่ยมีไดโนเสาร์หายากมากมายฉันอยากให้นายถ่ายภาพไดโนเสาร์พวกนั้นมาให้ฉันแต่ต้องระวังหน่อยนะเพราะไดโนเสาร์พวกนั้นเนี่ยมันดุร้ายมากๆโอ้โหพูดขนาดนี้น่าไปมากๆเลยนะเนี่ย
เริ่มการผจญภัยกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
จูดจูดพวกเราต้องไปจับไดโนเสาร์กันเอ้ยไม่ได้จับถ่ายภาพก็พอ
ว้าวมาแล้วค่ะดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะ จะมีทีเร็กตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่ว่ามันหายไปแล้วนะเนี่ยไหนดูซิว่ารอบๆมีอะไรบ้าง รอบๆนี้นะคะเป็นทุ่งหญ้าเมซอนเอ้ยไม่ใช่สิเป็นหนองน้ำในป่านั่นเองเฮ้ย นั่นตัวอะไรน่ะ
นี่คือตัวอย่างไดโนเสาร์หายากมันคือไดโนเสาร์ปากนกตัวมันเล็กมากๆแถมยังมีแก้มตุ๋ยอีกด้วยเอารออะไรอยู่ล่ะนายรีบถ่ายรูปมันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เรียบร้อยเอาละได้มาแล้วค่ะหนึ่งรูปต่อไปนะคะเราต้องตามหาเฮ้ยข้างหลังตัวนั้นไม่มีตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอุ้ยนี่ไงมาแล้วนี่นะ
สวัสดีครับผมคือนกกระยางครับไม่ใช่ไดโนเสาร์ถ่ายทำไมล่ะครับ
นี่อุ้ยในน้ำนี่มีอะไรฟองปุดๆด้วยนะคะ รู้สึกตรงนี้เนี่ยจะมีหางอะไรบางอย่าง
แกคืออะไรแรปเตอร์หรือเปล่า เฮ้ยฉันไม่บอกหรอกฉันจะส่ายตูดไปเรื่อยๆ
เอาหัวมาหน่อยถ่ายตูดก็ได้นี่นะได้ตูดมาแล้วอู้ ดูสินี่โจ๊กพรึมๆเลยค่ะเต้นกันอยู่สองคน
แหจังสิมันต้องถอดเอ้ยเฮ้ยนั่นมันคนนี่นะ อดถ่าย3
ตัวเลยนะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้
สวัสดีครับไดโนเสาร์ฟันห่างมาแล้ว
โอ้ยตรงนี้มีตัวอะไรอีกไหมในหนองน้ำจริงๆน่าจะมีจระเข้นะคะเนี่ย
อ้าวนางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบเขาขวิดควายเอ้ย
โอ้โหดูสองตัวนี้ดิกำลังเล่นตบแปะกันอยู่เลยค่ะถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยเนาะเอ๊ะตรงนี้มีเห็ดด้วยนี่นะ
เฮ้ยนี่นายเห็นคนเปล่า
อุ้ยกำลังหลับตาน่ารักเชียวโอ้ ไหนดูซิมีเห็ดด้วย
เฮ้ยเห็ดพวกนี้ไดโนเสาร์กินได้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยกินได้สิเพื่อนมันอร่อยนะนายรู้ไหมว่ามันอร่อยมากเลยพ่อฉันเอาไปทำสลัดด้วยนะเขากำลังลดความอ้วนอยู่อ้าวนี่นายถ่ายฟิล์มเต็มแล้วเหรอเนี่ยมาลองดูรูปดีกว่าว่านายจะถ่ายรูปดีๆได้มากแค่ไหน
รูปที่เราถ่ายได้ในวันนี้นะคะนั่นก็คือเจ้านกน้อยนี่เดี๋ยวเราจะดึงรูปนกนะคะไปไว้ตรงนี้เลย
เจ้านกกระยางพันธุ์โบราณ
นี่อันนี้ก็ดึงไปไว้เหมือนกันค่ะจากนั้นเนี่ยก็เอาภาพนี้ใส่ลงไปด้วยเจ้าสามเขายิ้มแป้น
โอเค คุณกัปตันว่ายังไงบ้างครับภาพของผมเนี่ยดีไหมครับ ขนาดแบบนี้ฉันให้10 คะแนนเลยโอ้โห ถึงกับหนวดกระจุยกระจาย
รู้สึกภาพที่ดีที่สุดของเรานะคะนั่นก็คือไดโนเสาร์นกแก้มตุ๋ยนั่นเองว้าวเมื่อเราได้รูปทั้งหมดมาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราจะสร้างพิพิธภัณฑ์กันค่ะ จะสร้างไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ Ready โอ้โหกำลังก่อสร้างอยู่เลยและเราเนี่ยก็ tap New Dino เข้าไป วิ่งวิ่งวิ่ง
พิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกเกิดขึ้นแล้วแต่อาจจะยังกากอยู่นะ
ซึ่งสัตว์ที่เราถ่ายได้นะคะก็จะมีเจ้าสามเขาเจ้าไดโนเสาร์ปากนกแบบนี้แต่จะบอกว่ายังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะที่เรายังไม่ได้ถ่ายได้ไปดูที่อื่นกันต่อเลยดีกว่า อุ้ยเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
โอ้ย ดูเหมือนที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์ใหม่นะ
เฮ้ยมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วถึงเวลาโชว์กันแล้วค่ะ
นี่ฉันได้ข่าวว่าที่นี่นะมันมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ขนาดใหญ่เลยนะเขาบอกว่าดีด้วยนะคุณแต่ฉันเห็นมันเป็นก้อนหินเปล่าๆตรงนั้นน่ะนี่ตาแก่กำลังโจ๊ะพรึมๆอยู่เลยเฮ้ยดีใจยินดีด้วยนะ
ตายแล้วพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีรูปแค่3รูปเด็ดๆเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายภาพเพิ่มค่ะคนในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะมาเยอะพอสมควรแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะออกไปผจญภัยที่ใหม่ค่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่าที่นั่นเนี่ยจะเป็นยังไง
จับภาพช็อตดีๆมาให้ฉันนะฉันอยากได้ภาพไดโนเสาร์กำลัง planking อ่ะโอ้โห planking มันจะมีไหมเนี่ย
เอาเลยค่ะมาแล้วดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นหุบเขานะคะ มีไดโนเสาร์อยู่หรือเปล่าฮัลโหล โอ้โหเอ้ยนี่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 ดูสิมันกำลังไล่หนีกันเลยค่ะ
พวกเรากำลังจะอพยพโอ้โหมันกำลังจะมีดาวตกมาใช่ไหมเพื่อนไม่ใช่หรอกไอ้นั่นน่ะมันตดเหม็นฉันก็เลยหนีเอ๊ะในถ้ำนี้มันมีอะไรหรือไม่ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะครับเอ้ยตัวเมื่อกี้ตกเขาไปแล้ว เฮ้ย
นี่ตัวนี้น่ารักตัวนี้เป็นขนุนเลยนะคะส่วนตัวนี้เนี่ย
เฮ้ย เรามาคู่จิ้นกันแม่โอเคเพื่อนนั่นฉันจะเป็นคู่จิ้นนายก็ได้เหมือนณเดชน์กับยาย่าไง
เฮ้ยนี่มันนกตัวใหม่นี่นะ เฮ้ยนี่มันนกอะไรเนี่ยดูสิมันกำลังเล่นลูกบอลอยู่เลยค่ะ
โอ้โหโอ้โหมีตัวใหญ่ด้วยนี่แหละถ่ายตัวใหญ่ด้วย
ตอนนี้นะคะเราได้อัปเกรดไดโนเสาร์ตัวใหม่มาแล้วค่ะไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยเราจะเจออุ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่ไงทีเร็ก
กำลังจะต่อสู้กับสามเขาอยู่เลยเราไม่ได้สู้กันเราเป็นแฟนกันต่างหากเรา
นี่ไง เฮ้ย เจ้านกตัวนั้น ดูสิ มีไดโนเสาร์เนี่ยเกาะอยู่บนหลังด้วยค่ะ
เอ้ยพวกเราเป็นเพื่อนกันไง
น่ารักจริงๆเลยค่ะ แป้งจะบอกว่าเกมนี้นะคะโอ้โหมันก็คล้ายๆกับโปเกมอนโกเหมือนกันนะคะ เราเนี่ยก็แอบถ่าย นี่นะเจ้าตัวนี้กำลังยิ้มแฉ่งอยู่เลย
หวัดดีครับผมไม่กินพี่หรอกนะครับเพราะผมเป็นมังสวิรัติ ดีแล้วดีแล้วถ้าแกกินฉันละก็ฉันคงจะเอาปืนยิงแก
เฮ้ย อันนี้เนี่ยยืนเรียงราย3ตัวเลยค่ะ
เอาพวกเรามาแอโรบิกตอนเช้ากันแล้วดูตัวนั้นเนี่ยขี่ฉันทำไมล่ะเนี่ยผมตัวเล็กครับโอ้ยตัวเล็กใช่ว่านายจะขี่ใครก็ได้ไหมอ่ะ
ฮึบ ข้างบนตรงนั้นนะคะอาจจะมีตัวแปลกๆอีกก็ได้ค่ะเราต้องคอยสอดส่องดีๆเฮ้ยฝูงเมื่อกี้
ฝูงนกพิฆาตโอ้โหหนีไปแล้วเอ้ยเร็ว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 
นี่จับช็อตไว้ก่อนเลยดูเหมือนว่าเกาะของเราเนี่ยนะคะจะพัฒนาเพิ่มขึ้นแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยแป้งได้สร้างแลบทดลองไว้แล้วนะคะเอาไว้ทดลองพวกไดโนเสาร์ต่างๆค่ะส่วนนี้เจ้าพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะก็อัปเกรดเป็นเลเวล2อีกแล้ว
นี่แล้วดูตรงสะพานกับไอ้ป้านั่นโอ้โหลุงกำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยฉันกำลังเต้นอยู่อย่าคิดลึกนะอย่าคิดลึก
และภาพที่เราถ่ายไว้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเราก็เอามาใส่ไว้ในอัลบั้มรูปพวกนี้ได้นี่ใส่เลยช็อตสวยๆของเจ้าไดโนเสาร์ตัวโปรดของเราว้าวเก็บภาพมาตั้งนานค่ะตอนนี้เนี่ยเราเปิดด่านริเวอร์ได้แล้วนะคะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยวู้ฮู้
ได้ยินมาว่าไดโนเสาร์หายากจะอยู่ที่ริมแม่น้ำเยอะแยะเอ้ยโอ้โหไอตัวนี้มันตัวเดิมฉันไม่ถ่ายมันหรอกเปลืองฟิล์ม
เฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้เห็นไหมคะมีตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะมันด้อมๆมองๆอยู่แถวๆนี้เฮ้ยตัวนั้นกำลังหลับอยู่พอดีเลยโอ้มีแมลงปอด้วย
ฉันไม่ใช่แมลงปอนะฉันเป็นไดโนเสาร์ฉันเป็นไดโนเสาร์น้ำเข้าใจไหม
คล้ายๆงูเลยนะคะเนี่ยเห็นไกลๆแบบนี้ดีนะเนี่ยมันไม่กัดเรายังเหลืออีกรูปหนึ่งนะคะอีกรูปหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นของเจ้าตัวนั้นค่ะไอ้เจ้าหางหนามกับอุ้ยทีเร็กตัวเล็กนี่แน่ หืย
พ่อครับมีคนถ่ายรูปผมด้วยล่ะครับ
ในแต่ละรอบนะคะที่เราถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีไดโนเสาร์แตกต่างกันค่ะอย่างเจ้าตัวนี้นะคะเจ้าไดโนเสาร์ปากเป็ดโอ้ยกำลังหลับเคลิ้มอยู่เลยนี่นา นั่นลูกสามเขาตัวเล็กค่ะนี่แน่
โอ้โหน่าเอ็นดูจังเลยนะแต่แกเป็นคนละพันธุ์กับฉันหรือเปล่าเนี่ยคนละสีเนี่ยพ่อใครเนี่ยฮะ ผมเป็นลูกของชูครับ
เป็นชูกันด้วยเฮ้ยนี่นี่นี่ครอบครัวเป็ดนะคะกำลังกินน้ำกันอย่างมีความสุขเลย
อุ้ยเอ้ยเห็นพอดีเลยดีนะเนี่ยฉันแอบแบ๊วทันน่ะ
และยังมีอีกไหมเนาะอู้ตรงนั้นค่ะเจ้าหางหนามนะคะกำลังฟักไข่อยู่เลย
นี่แกคิดว่าไข่ฟองนี้เนี่ยจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียเฮ้ยหนูว่าเป็นตุ๊ดแน่นอนครับเฮ้ยไม่น่าใช่นะฉันคิดว่าน่าจะเป็น
อุ้ยออกมาแล้วจริงๆด้วยค่ะดูสิโอ้โหเป็นเบบีน่ารักจังเลยค่ะและยังมีตัวไหนอีก
เฮ้ยพวกเรากระโดดข้ามสะพานถ่ายไม่ทันนะเนี่ย
นี่ลองดูที่ปลายแม่น้ำนะคะน่าจะมีเจ้าตัวใดตัวหนึ่งค่ะให้เราได้ถ่ายภาพอีกภาพหนึ่ง ไหนดูซิมีหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงนี่ไง อึ๊บ เรียบร้อยพอดีเลยค่ะ โอ้เจ้าแมลง
ฉันไม่ใช่แมลงซะหน่อยฉันเป็นงู
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเล่นแล้วเพลินมากๆเลยค่ะ ได้เห็นไดโนเสาร์ต่างๆนะคะ แถมยังได้จับช็อตถ่ายรูปกันอีกด้วย วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าโอ้โหมีเรือดำน้ำมาเที่ยวด้วยเหรอเนี่ยบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เฮ้ยดีใจจังเลยพิพิธภัณฑ์ของฉันเนี่ยโด่งดังทั่วโลกแล้วล่ะเนี่ย
เปล่าหรอกพวกเราแค่มาขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
มีห้องน้ำหรือเปล่าอ่ะปวดจะตายอยู่แล้ว